สวัสดี FC โอ้ย เจอโควิดอย่างเดียวไม่พอครับ วันนี้มาส่งผู้โดยสาร ซอยเทียนทะเล 26 ครับ ฝนตกแต่มื้อวานพุ้นพี่น้อง แต่มื้อนี้น้ำยังท่วมครับ ปานขี่รถในคลองครับ ท่วมถึงประตูเลย นี่กำลังจะดันออกพี่น้อง กำลังจะดันออกครับ ว้าย น้ำท่วมพี่น้องเอ้ย ปานแล่นในคลองวะ ต้องปิดแอร์ซอยเลยครับ อ้าว คนในซอยก็ลำบากกันครับ ฝนตกตั้งแต่เมื่อวานนู่น มื้อนี้ 8 โมงแล้วครับ น้ำยังไม่ลด ไม่รู้ว่ากทม. ทำอะไรกันอยู่ ดูสิครับ รถลุยน้ำกันมา ขนาดเขารถใหญ่เด้นี่ ของเฮารถน้อย โอ้ย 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 เหยียบน้ำใส่กัน ลงเลง ลงเลง ตายน้ำซะเนาะรถกู <laughs> โอ้ พี่น้องเอ้ย คนก็ทั้งยางพุ้นละครับ สูงระดับหัวเข่าพุ้นแล้ว ด้านขอบนะ แม่มันน่ะ จักสิเฮ็ดจั่งใด โอ้ย แล่นแฮงก็บ่ได้ เบรกก็บ่ได้ โอ้ย จอดแซ่กัน แล่นแฮงก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย สงสารคน สงสารบ้านข้างทางนำครับ สงสารชาวบ้านนำ น้ำเสียดใส่บ้านเขาพี่น้องเอ้ย น้ำ ว่ามันแล่นในห้วยครับ <laughs> ว่ามันแล่นในห้วย พี่น้องเอ้ย พุ้นละอีกครึ่งกิโลครับ ก็ยังสิเหาะออกหลุดน้ำ พุ้นน่ะ เลยหัวเข่าคนย่างถนนนะครับ โอ้ ผมก็พยายามแล่นช้าให้แล้วเด้อแม่ค้าเอ้ย แหมมันน่ะ ติดแอร์แล่นเลยพี่น้องเอ้ย น้ำสูงคักพุ้น ขนาดเขารถหกล้อยังสิฮอดมิดพุ้นเนาะ แม่น ในซอยก็พอในซอยครับ ตายแล้วพี่น้อง แม่น เอาแต่ล้างรถมาใหม่ส่ำนะว่าหั่น ล้างปั๊บ ทางนอกมันก็บ่มีหยังเด้ มันแห้งหมดแล้วเนาะ ออกมาในซอยพี้แหล้ว เทียนทะเล 26 พี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่ ขนาดจักรยานก็ยัง พม่ามันก็ปั่นเซยอยู่ ซื้อปลามาเลี้ยงบ่พี่น้อง อย่าจอดสนิทสิ น้ำสิเข้ารถพวกสูก็ได้ โอ้ ขี่ไปเลย พวกสูมาจอดกันจั่งใด สูรถใหญ่ กูรถน้อย มันจอดน้ำก็เข้ารถนั่นตั๊ว โอ้ ตาย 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 ปิดแอร์พร้อม ทั้งปิดแอร์ ทั้งหน้านะ มันบ่แล่น มึงจอดจั่งซี้ รถน้ำสิเข้ารถ มันแล่นเลยมันก็บ่มีปัญหาเด้ มันบ่แล่น น้องเอ้ย น้ำ น้ำคักน้ำแน่ จักเฮ็ดจั่งใด โอ้ย สู สูอย่าจอดแซยังวะ โอ้ย ผมไม่อยากจอดเลยครับ อยากเลื่อนไปเรื่อยๆ นะ ทางหน้ามันคือบ่เลื่อน สูเฮ็ดหยังกันอยู่ โอ้ รถไต่น้ำมานี่ยากอีกแล้ว แต่ว่าก็ปิดแอร์ซอยพี่น้องนะ คนย่างก็ลุยน้ำกันพี่น้องเอ้ย ผู้สาวลุยน้ำ ถ่ายเบิ่งผู้สาว จักรยานก็ขี่เพราะจักรยานพี่น้องเอ้ย ผู้สาว ผู้สาว สาวย่างลุยน้ำ โอ้ คลิปนี้ยาวแท้พี่น้อง อีกประมาณ 300-400 เมตรครับ 300-400 เมตรก็จะหลุด โอ้ย มันยังพากันย่างลุยน้ำ ลุยน้ำกันดีกว่า เพราะน้ำท่วม ท่วมหลาย น้ำท่วมทั้งซอย หัวใจของฉันเจอน้ำท่วม ร้องเพลงกันโควิดและน้ำท่วม ป๊าด เจ้าขี่คักแต่มอเตอร์ไซค์ โอ้ ละเนาะ น้ำท่วม เราก็ขี่ไปตามระเบียบของเรา มีใครจะเห็นใจเรา โอ้ละเนาะ อย่าจอดสนิทเลยพี่น้องเอ๋ย ไปเลยข้างหน้า พวกคุณรถสูง ผมมันรถเล็ก ผมไม่อยากจอด คลานไปก็ยังดี ตายเนาะ แหม พี่น้อง อีก 100 เมตรข้างหน้าครับ โอ้ย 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 100 เมตรสุดท้าย 100 เมตรสุดท้าย โอ้ย แม่ใหญ่นี่เพิ่นก็ย่างลุยครับ โอ้ จักสิเฮ็ดจั่งใดพี่น้อง กำลังจะข้ามไปแล้วครับ อ้าว ข้ามสะพานนี่ก็รอดครับพี่น้อง โอ้ย รอด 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 แหมนะ เบรกบ่อยู่นะ ต้องย่ำเบรกนะครับ เบรกลุยน้ำครับ โอ้ย แหมนะ ตายแล้วรถผม ตายแล้วรถผม โอ้ย เขาจอด บ่เอารถเข้าไป จอดกันเต็มอยู่นี่ครับ จอดไว้นี่ อันนี้ แม่มันน่ะ เสียงน้ำอยู่ไสวะ เสียงน้ำมันอยู่หม่องใดวะ เข้ามาหม่องใดวะ เฮ้ย มันมีเสียงน้ำวะ น้ำมันอยู่ไสวะ มีเสียงน้ำไหมครับ บ่าวแม้วก็ <laughs> ลุยน้ำ แต่ได้ยินเสียงน้ำอยู่ครับ นั่งอยู่ในรถนี่ ผมได้ยินเสียงน้ำในรถนี่แหละ แต่ว่าจักสิอยู่หม่องใด มันสิเข้าหม่องใดได้วะ เดี๋ยวค่อยสิพิสูจน์มันครับ เอาไว้เท่านี้ละพี่น้อง ฝากคลิปลุยน้ำครับผม สวัสดีครับ ปึ๊บ ปึ๊บ